ขอต้อนรับเข้าสู่ The TopUTalk Podcast Podcast ที่ช่วยเตรียมตัวให้น้องๆเข้า Top U ในฝัน ใครที่อยากไป Top U แต่ยังไม่รู้จะเตรียมตัวยังไง Podcast นี้มีคำตอบให้น้องๆค่ะ เรื่องราววันนี้ค่ะ 5 วิธีออกแบบ Resume ให้เป็น Winning Resume นะคะคำถามแรกเลยแล้วทำไม Resume ถึงสำคัญ ย้อนกลับไปหลายปีก่อนตอนที่พี่เจสเนี่ยนั่งอยู่ในทีม Admission Committee Student ของที่ Top U นะคะ เวลาเราอ่าน Resume เนี่ยต้องบอกเลยว่า Resume เนี่ยคนนึงต้องอ่านหลายร้อย Resume มาก และเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาเยอะมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพออ่าน Resume ก่อนที่จะไปอ่านตัว Essay Application Letter of Recommendation ต่างๆเนี่ยพออ่าน Resume ปุ๊บเหมือนเป็น first impression ค่ะน้องๆ ความประทับใจแรกที่เราเนี่ยจะแบ่งน้องๆออกเป็น 3 กอง กองแรกเนี่ยนะคะคือกองที่เราจะบอกว่าคนนี้ใช่เลยอยากรับคนนี้มาก เดี๋ยวตอนที่ไปอ่านตัว essay นะจะตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคะ หรือว่ากองที่2กองที่2เนี่ยค่ะคือเป็นกองที่อ่านแล้วพอสแกนดูแล้วคนนี้ไม่น่าจะใช่คนที่จะมี quality หรือมี element ของคนที่จะมาเป็น peers เป็นเพื่อนในคลาสหรือคนที่จะมาเรียน Top U เนี่ยยังไม่ใช่ก็ตกไปเลยนะคะ ซึ่งพอตอนที่จะไปอ่าน essay เนี่ยก็เหมือนสแกนผ่านๆเพื่อ confirm thought ของเรานะคะ หรือกลุ่มที่3เนี่ยคือกลุ่มที่กลางๆยังไม่แน่ใจว่าจะ yes หรือ no แต่ตอนไปอ่าน essay เนี่ยก็ต้องลองมาดูอีกที ทีนี้แหละก็เลยอยากจะบอกว่าตอนที่คนที่เขาติดกันเนี่ย top 5 top 10% คนที่ติด Top U กันนะคะ คือคนที่ทำให้ resume เป็น winning resume คือแค่ admission อ่านเนี่ยก็อยากจะรับตั้งแต่อ่านที่ resume แล้วค่ะ นะคะ มาสรุปกันนะคะ 5 วิธีทำยังไง เริ่มต้นค่ะ ที่วิธีแรกให้เราเนี่ย ยังไม่ต้องเริ่มเขียนนะคะ วิธีแรกเนี่ยเราจะต้อง รู้ก่อนว่า skill ที่มหาลัยที่เป็น target โปรแกรมของเราเนี่ยเขาอยากจะหาอะไรในคนที่เป็นผู้สมัครค่ะ เพราะแต่ละโปรแกรมแน่นอนเลยว่ามีสิ่งที่เขามองไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยากสมัครสาย Finance ก็จะดูอีกเรื่องนึง อยากสมัครสาย Engineering อยากสมัครสาย Data Science อยากจะสมัครสาย Business Analytics Marketing หรือว่า LLM นะคะ หรือว่าสาย MBA เนี่ย skill ที่เขา looking for เนี่ยไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องดูตรงนี้นะคะ เหมือนเราต้องทำการบ้านถ้าเรามองก็อาจจะมองเป็นในเชิงของว่าเราจะต้องไปสร้างความประทับใจให้เขาอะเหมือนเราจะต้องไปจีบ admission committee อะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรด้วยนะคะ รู้ทั้ง skill ที่เขาชอบและ skill ที่เขาไม่ชอบนะคะ มา step ที่ 2 ค่ะ อันเนี้ย อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้าง ให้เป็นเรื่องที่เรามา reflect ตัวเองนั่นแหละว่าเป็นจุดแข็งเนี่ยมองย้อนกลับไปได้ถึงตอนที่น้องๆเนี่ยค่ะเรียนปริญญาตรีก็คืออยู่ใน college อยู่ใน undergrad bachelor นะคะว่าที่เราเรียนมาเนี่ยเรามีจุดแข็งในเรื่องอะไรทำกิจกรรมอะไรหรือใน work experience ของเราเนี่ยมีจุดเด่นด้านอะไรนะคะ อะไรที่จะเป็น unique selling point ของเรา และก็มา step ที่ 3 ก็คือการที่เราหา overlap ของวงกลม 2 วง วงแรกก็คือ skill ที่ target โปรแกรมของเราเขาชอบ และวงกลมที่ 2 ก็คือ strength ของเรา ตรงเนี้ย ดูกันว่ามัน overlap ตรงไหนนะคะ เราต้องมาดูว่า สิ่งไหนที่ overlap และนำมาสู่ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราจะเอาตรงที่เป็น skill เป็นความสนใจที่ overlap เนี่ย เราจะแบรนด์ resume ของเราด้วย achievement story ด้วยสิ่งที่เราทำและประสบความสำเร็จ ตรงนี้แหละค่ะ พี่เจสอยากจะเน้นย้ำคำว่า branding เพราะว่าการทำ resume เนี่ยมันเหมือนเป็น มันเป็น art มากกว่า มันเป็นทั้ง art ทั้ง science ค่ะ มันเป็นทั้งศิลปะ และเป็นทั้งทักษะที่ใช้ตรรกะเหมือนกัน ศิลปะ skill หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่ได้มีอะไรแน่นอน เราสามารถ branding design ออกมา ในสิ่งที่มองแล้ว ทำให้โดดเด่นออกมาได้ ดีไซน์ของพี่เจสตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าน้องเนี่ยจะต้องไปดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบสีสันสวยงามนะคะ ดีไซน์ตรงนี้หมายถึงในเรื่องของการเขียน text การเขียน achievement การเขียน ทำออกมาให้โดนใจคณะกรรมการเนี่ยยังไงนะคะ ตามโปรแกรมที่เราจะสมัครตามสิ่งที่เขามองนะคะ ซึ่ง branding ตรงนี้แหละ ต้องบอกว่าให้เน้นว่าเราจะต้องเขียน bullet point ที่เป็น achievement ค่ะ เพราะว่าหลายคนเวลาเอา job resume มาเนี่ย เข้าใจเลยว่า job resume บางคนนะ จะเขียนเป็นในเชิงของ responsibility คำว่า responsibility ให้เอาออกไปเลยค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเนี่ยทำงานสายไหนก็ตามเนี่ย admission เขาจะพอเข้าใจอยู่แล้วนะว่างานสายเนี่ย responsibility ทำอะไร เช่น audit เราก็เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีใช่ไหมคะ ใครทำสาย investment banking โอเค ถ้าอาจจะทำงาน M&A หรือทำงาน IPO ใครเป็นสาย business development ใครทำงานเป็น category manager อยู่ที่ e-commerce อย่างเงี้ย เขาพอจะรู้ responsibility เราอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาอยากเห็นเลยคือ achievement เพราะเขาอยากเห็นว่าเรามีประสบการณ์ยังไง เคยสร้าง impact ให้องค์กรมายังไงนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องพยายาม เลือกดูค่ะว่าเราจะมี achievement อะไรที่มันน่าสนใจและนำมาเขียนเป็น bullet point แทนนะคะ แล้วก็นำมาสู่step ที่ 5 แล้วค่ะ step ที่ 5 คือการรีวิว ซึ่งการรีวิวตรงนี้แบ่งออกเป็น task ย่อย 3 task ค่ะ task แรกเลยคือรีวิวว่าภาษาของเรา concise concise ตรงนี้หมายความว่า นอกจากจะไม่ผิดกันมากแล้วเนอะคือ concise เนี่ย bullet point หนึ่งบางคนเนี่ยโอ้เขียน bullet point หนึ่งนะคะ 3-4 บรรทัดพอน้องบอกว่าโปรเจกต์นี้คือทำงานยาวมากเลยค่ะ มีหลาย skill มีหลาย task 3-4 บรรทัดเลย ซึ่งจะบอกว่าอันนี้เป็นการ branding ที่ไม่ดีไม่ concise เลยนะคะ เราควรจะเลือกมาเฉพาะสิ่งที่สำคัญบางคนบอกว่าทำงานในเรื่องของ investment banking ทำ M&A เหมือนกันก็ได้ทำ due diligence เหมือนกันก็ได้ due diligence เนี่ยเข้าใจว่าตั้งแต่ 91 ถึง 9 ที่ 10อ่ะมันทำเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เราจะต้องดูว่าการที่เราทำ due diligence project A เราอยากจะเน้นอะไรอ่ะบังเอิญโปรเจกต์เนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่เราทำเป็น cross border M&A cross border due diligence ฉะนั้นเราก็จะเน้นอะไรที่เกี่ยวกับการ communication เกี่ยวกับการทำงานกับต่างประเทศใช่ไหมคะ เราจะไม่ได้เป็นเน้นว่าเราจะต้องมาทำ financial model จะต้องมาคุยในเรื่องของทำ data room การวิเคราะห์ไม่ใช่ แต่อาจจะเป็น bullet อื่นที่เราเน้นว่าอันเนี้ย อีกจะเป็น bullet point diligence project B ที่เราเป็นคนที่ lead ในการทำ financial model development เอง แล้วเราค่อยไปเน้นตรงนั้น นึกออกไหมคะว่ามันมีก้าวที่ 1 ถึงก้าวที่ 10 เหมือนกันนะแต่บาง bullet point เราจะเน้นก้าวที่ 1 บาง bullet point เราจะเน้นก้าวที่ 5 บาง bullet point เรารู้สึกว่า result ชัดมากคือก้าวที่ 10 เลยนี่แหละ ขึ้นมา โชว์เลยว่าเรามี result อะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ concise และทำให้อ่านแล้วน่าติดตาม และในการรีวิว task ที่ 2 เลยก็คือต้องให้ bullet point ของเราไม่ technical จนเกินไปนะคะ เพราะเราเนี่ยจะต้องดูว่าคนที่เป็น admission team เขาไม่ใช่บริษัทนะ เขาไม่ใช่คนที่ทำงานเหมือนกับเรานะ เขาเป็นคนที่เป็น admission ซึ่งบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ในเชิง technical ลึกลงไปนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ เราจะต้องง่ายๆเลย พี่เจสก็จะแนะนำว่าให้เราเนี่ยพอทำเรซูเม่ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยลองให้คนที่ ทำงานคนละสายกับเราลองอ่านดูว่าเขาเข้าใจไหมว่าเราไม่ได้มีคำ jargon นะคะลงไปในนั้นนะคะ แล้วก็ task ที่ 3 ในการรีวิวเลยก็คือให้รีวิวว่าตัวเรซูเม่ของเราเนี่ย align ไปกับธีมภาพรวมของเราหรือเปล่านะคะ หมายถึงธีมตรงเนี้ย หมายถึงที่อยู่ในเรซูเม่ใน essay ในส่วนอื่นๆ มันจะต้องไปด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือ5 step นะคะน้องๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่า case study น้องๆ เรื่องราวยกตัวอย่างให้เห็นให้ชัดเจนแล้วกันอ่ะอย่างมีน้องคนหนึ่งสมัครไปแล้วก็ติดไปแล้วด้วยค่ะ สมัครไป MIT Master Program สาขา Supply Chain นะคะ Supply Chain Management ซึ่งน้องคนนี้ต้องบอกว่า เขาสนใจด้านโลจิสติกแต่ว่าปัจจุบันตอนที่น้องสมัครอะน้องเนี่ยทำงานมาสายเชิง Oil and Gas นะคะ แล้วก็เพิ่งย้ายจากเป็น Engineering ที่อยู่ในเป็น Petroleum Engineering อะค่ะ ย้ายมาอยู่ฟังก์ชันที่เป็นดู Supply Chain ดู Logistics ซึ่งต้องบอกว่าในประสบการณ์ที่น้องทำมา 5 ปีเนี่ย มีแค่ประมาณเกือบปีหนึ่งเท่านั้นที่น้องมาทำสายโลจิสติกนะคะ ทีนี้วิธีการที่เราทำดีไซน์ 5 step นี้ยังไงอะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสาย supply chain เน้นอะไรอะก็จะเน้นในเรื่องของ logistics การ manage data การ manage process การ คุยทำงานเป็นโปรเจกต์นะคะ และตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าน้องมี strength อะไรใน 5 ปี1ใน 5 ปีน้องคนนี้ทำงานสายโลจิสติกมาแค่ 1 ปี ฉะนั้นมาสู่ตอนที่เรา branding ใน resume ค่ะ เราก็จะโชว์ประสบการณ์ตอนที่น้องเขาทำมา 1 ปีเนี่ยให้เยอะเท่าที่จะเยอะได้อะค่ะ ตอนที่เราทำให้น้องเนี่ยค่ะจะบอกเลยว่าก็จะเน้นไฮไลท์ตรงเนี้ยให้เยอะ นะคะ สมมุติในครึ่งหน้าที่เราจะได้เขียนเรซูเม่ตรง work experience เนี่ย เราก็ไม่ได้เขียนแค่ 2 บรรทัดนะคะ เราก็สามารถเขียนได้ประมาณสักประมาณครึ่งหนึ่งของ experience แล้วตรงที่เป็นงานที่เขาเคยทำเป็นวิศวกรรมสายเป็นวิศวกรสายปิโตรเลียมเนี่ย oil and gas เนี่ย ก็ทำให้มันกระชับขึ้นมาหน่อย เลือกแค่ตัวกิจกรรม work experience ที่มันน่าจะเกี่ยวกับการบริหารจัดการ supply chain นะคะเนี่ยแหละ หรือว่าน้องบางคนเนี่ยอยากสมัครไป MBA แต่ว่าน้องเนี่ย เรียนมาทางสายที่ไม่ใช่สาย business เลย ยกตัวอย่างเช่นนะบางคนจบมาจากสายอักษรรัฐศาสตร์ สถาปัตย์หรือนิเทศเองนะคะ บางคนก็อยากไปเรียนสายนี้ใช่ไหมแล้วเราก็รู้แล้วว่าสายเนี้ยคือ MBA เขาก็อยากให้ได้คนที่มี analytical skill สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งวิเคราะห์ตัวเลข วิเคราะห์อะไรที่เกี่ยวกับ Data เยอะๆได้นะคะ ฉะนั้นบางทีงานของน้องเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละงานสมมติคนที่เป็นนิเทศเรียน com arts มา น้องต้อง communicate เยอะอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเน้นตรงนั้นเยอะ แต่เราจะต้องเน้นในสิ่งที่ admission เขา looking for แล้วเขากลัวว่าน้องที่มี stereotype เรียนมาจากสายนิเทศกลัวจะไม่มีก็คือการวิเคราะห์ตัวเลข ฉะนั้นตอนที่เราแบรนด์ resume ของเรานะคะ เราก็จะเน้นเลยว่า คนนี้ก็ต้องใส่ตัวเลข แล้วก็ใส่ประสบการณ์ที่ทำงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวเลขลงไปด้วยนะคะ อาจจะมีการที่น้องเนี่ยต้องวิเคราะห์งบการตลาด ดูงบ budget โฆษณา คุยในเรื่องงบกับทางทีม คุยกับเรื่อง forecast เกี่ยวกับงบประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ ใส่ตรงนี้แบรนด์เข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมองว่าเราไปสมัครงานเนี่ย ถ้าเกิดคนทำงานสาย com art นิเทศ มองว่า ตรงนี้การสมัครงานอะถ้าเกิดเราจะสมัครงานเป็นสายเอเจนซี่หรือสาย marketing มันไม่ได้สำคัญใช่ไหมคะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เน้นตรงนั้นใน resume ที่เรามีอยู่ แต่พอมาเป็น MBA resume เนี่ยก็ต้องเน้นเรื่อง analytical skill ของเราตรงเนี้ยให้มากขึ้น และก็ต้องบอกว่าตรงนี้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย ถ้าอยากไปเรียน MBA แล้วเราจบสาย finance มาอยู่แล้ว admission เขาก็จะมองว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะเก่งทางสายทางด้าน quantitative การวิเคราะห์เชิงตัวเลขเชิง data เก่งอยู่แล้ว แต่เขากลัวว่าเราจะไม่เก่งเรื่องอะไรรู้ไหม เขากลัวว่าเราจะไม่เก่งในเรื่องการ communicate ฉะนั้นเราก็ต้องเน้นในเรื่องของการ communication หรือ teamwork skill หรือ leadership skill ตรงนี้เข้าไปเพิ่มนะคะ และนี่ก็คือ 5 วิธีนะคะที่ให้น้องช่วยลองไปสะท้อนตัวเอง reflect ตัวเอง แล้วก็ทำ winning resume ของตัวเองค่ะ step 1ก็คือดูว่า skill ที่มหาลัยหรือ target โปรแกรมที่เราสมัครเขาชอบแบบไหนชอบ skill อะไร อันที่ 2 ดู strength ของเราและรวมถึงดู weakness ของเราด้วย เพื่อเราที่จะปิด gap ให้ได้นะคะ แล้วข้อ 3 ดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่ overlap ข้อที่ 4 brand resume ของเราด้วย achievement ค่ะ ไม่ใช่ responsibility และก็ข้อ 5 review resume ของเราให้แน่ใจว่า concise ไม่ technical เกินไป แล้วก็ให้ align ธีมในแอปพลิเคชันให้ไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยกำลังกังวลว่าตัวของเราเนี่ยโปรไฟล์ของเราสมัครมหาลัยไหนดี แนวทางการเขียน essay จะเขียนยังไงดีนะคะโปรไฟล์เราสมัครได้ไหมนะคะ ง่ายๆค่ะน้องๆสามารถโทรเข้ามาขอปรึกษาฟรี consultation กับพี่ๆได้เลยนะคะ Mission Top U เนี่ยจะช่วยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการรีวิวโปรไฟล์เบื้องต้นนะคะ ดูว่าน้องพร้อมที่สมัครไหมแล้วก็ตอบคำถามน้องด้วยนะคะ วันนี้พี่เจสกับทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ